ไปเที่ยวกันที่สังขละบุรีกันนะ
ไปกันเลยจ้า น้องสมค่ะ สะพานแขวนเปอร์ปี้เปอร์ปี้
นี่ค่ะทุกคนวันนี้เราไปเที่ยวกันที่สังขละบุรีกันนะ แต่ว่าทริปนี้เป็นไปแบบไม่มีน้องหมานะคะ เพราะว่าเดินทางค่อนข้างลำบากเลยเอาน้องหมาไว้ที่บ้านดีกว่านะ ใครมาที่นี่โดยส่วนตัวก็คือจะต้องขับรถช้าๆระมัดระวังดีๆนะคะ เพราะว่าถนนค่อนข้างจะแคบแล้วก็โค้งเยอะ แล้วก็รถที่สวนไปสวนมาค่อนข้างจะขับเร็วต้องคอยระวังกันด้วยนะคะ ถนนก็คือถ้าฝนตกก็คือถนนจะก็จะลื่นหน่อย แต่ว่าถนนน่ะค่อนข้างจะดีอยู่นะ ไม่ได้มีหลุมไม่มีอะไรเยอะขนาดนั้น อืมใครขับรถก็ระวังกันดีๆนะจ๊ะ เดี๋ยวเจอกันที่ที่พักที่นู่นเลยจ้า บ๊ายบาย
อันนี้เราถึงที่พักแล้วนะคะชื่อว่า
ที่พักแล้ว Nature Club
รีสอร์ทสังขละบุรีเนาะ
Resort
ก็ตอนนี้มาถึงสังขละเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ กับการขับรถมาอย่างยาวนาน และก็ตรากตรำ
ใช่
<laughs> มากเนาะ
ใช่
ก็อันนี้เดี๋ยวให้ดูที่พักเนาะ ก็อันนี้เราจองคืนละ หนึ่งพันห้าร้อย เนาะ นอนได้ทั้งหมดสองท่านนะคะ มาถึงแล้วมีคนมาต้อนรับด้วย นี่ จะขึ้นรถมาด้วยหรือเปล่า ใช่ไหม
ดูอันนี้คือเป็นลาน นั่งกิน บ้านเธอเนาะไข่มุก
ชื่อชื่ออะไรนะ
ตัวนั้นตัวจุดๆชื่อไข่มุก ตัวสีน้ำตาลชื่อโกโก้ ตัวนี้ชื่อนมสด ตั้งเอง
นั่งเอง มันจะขึ้นรถมาด้วย มันเป็นรับตั้งแต่ทางเข้า แล้วก็จะขึ้นรถมากับเรา <laughs> อันนี้ปะ เดี๋ยว
ไปดูบ้านจ้ะ
ไปดูบ้านกันค่ะ
If I open up my eyes, I can see the sky. I can see the sky. See the sky. See the sky. Watch
อันนี้เดี๋ยวเรามาถึงแล้ว เดี๋ยวเขาบอกว่าวันนี้เออวันเสาร์มันมีถนนคนเดินที่สะพานด้วยนะคะ เดี๋ยวพักสักแป๊บหนึ่งเนาะ แล้วเดี๋ยวออกไปเดินกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ
แต่ถ้าใครมาวันอื่น ที่พักเขามีร้านอาหารนะคะ ก็คือจะเป็นพวกอาหารจานเดียวอาหารตามสั่งอะไรเงี้ย แล้วก็มีหมูกระทะด้วย
โอเค
เผื่อเป็นช้อย
เดี๋ยวขอตัวพักจากการเดินทางมา <laughs> อย่างยาวนานสักแป๊บหนึ่งเนาะ แล้วเดี๋ยวออกไปเที่ยวกันว่ารอบๆมีอะไรบ้าง แต่วันนี้คงเที่ยวได้ไม่เยอะเนาะ เออ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาลุยกัน โอเค เจอกัน
จ้า
อันนี้เรามาถึงที่สะพานมอญที่แรกแล้วนะจ๊ะ ก็เดี๋ยวอันนี้บรรยากาศตอนเย็นๆเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาอีกรอบนึงแหละใช่ไหม
ใช่มาตอนเช้า
เออ มาแบบตักบาตรดูสิจะตื่นไหม
ใช่แต่ที่มาถนนคนเดินคือจะหาชุดมอญใส่นะจ๊ะ
เออ ไม่รู้จะเป็นยังไง เรามีแต่ชุดแนว
แล้วก็ไม่ได้เอามาด้วย
เออ ก็เดี๋ยวดูบรรยากาศรอบๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูถนนคนเดินว่ามีอะไรกินบ้างเนาะ เออ ไป
ไป ปัง อันนี้นะคะ ตอนแรกเรากะจะมา นั่งเรือไปชมวัดก็คือพรุ่งนี้ แต่ว่า ตอนนี้มันก็คือยังเย็นๆอยู่ยังไม่รู้จะทำอะไรก็เลย มีพี่เขาชวนไปก็คือไปกับเขา
ใจง่าย
ใจง่ายเหลือเกิน ก็คือที่นี่นะคะ เที่ยววัดหนึ่งวัดก็คือ สามร้อยบาท แต่ว่าถ้าเที่ยวสามวัดก็คือห้าร้อยบาท แต่พี่เขาลดให้เหลือสี่ร้อยบาท ไปกันสองคน
ไปดูว่ามีวัดไหนบ้าง
ใช่ใช่ไปดูกันว่าเราจะไปวัดไหนบ้าง ไปสามวัด ไปเลยจ้ะ ตอนนี้เรามาถึงวัดวังวิเวการามนะคะ
ใช่ เป็นวัดใต้น้ำเนาะ เป็นที่แรกที่นั่งเรือมาลงนะคะ เนาะเดี๋ยวเข้าไปดูเนาะ
ใช่
เดี๋ยวมีมัคคุเทศก์น้อย เอ่อนำทางด้วยเนาะ
คอยแนะนำสถานที่
โอเค ไปเดี๋ยวไปดูว่าวัดเป็นยังไงอะไรยังไงเนาะ เราไปไหว้พระกันจ้า
ไปจ้ะ
ไป
อะไรค่ะเพื่อความแข็งแรง นี่คือมัคคุเทศก์ของเรานะคะ ไปฟังน้องๆกันเลย
เดี๋ยวเราสรุปสั้นๆให้ฟังนะคะ วัดวังวิเวการาม สร้างขึ้นในปีพศสองสี่เก้าหก เป็นวัดที่หลวงพ่ออุตตมะร่วมสร้างขึ้นกับชาวบ้านชาวกะเหรี่ยงและชาวมอญ ตั้งอยู่บริเวณแม่น้ำสามประสบ คือแม่น้ำซองกะเลีย แม่น้ำบีคลี่ และแม่น้ำลันตีไหลมารวมกัน จนกระทั่งปีพศสองห้าสองเจ็ด ได้มีการสร้างเขื่อนวชิราลงกรณ์ขึ้น ทำให้น้ำในเขื่อนท่วมตัวอำเภอรวมถึงวัดนี้ด้วย จนทำให้วัดนี้กลายเป็นวัดใต้น้ำ หนึ่งในสถานที่ Unseen Thailand ที่ใครหลายๆคนมาเที่ยวกันค่ะ ช่วงที่เราไปเที่ยวเป็นช่วงน้ำลงเลยสามารถจอดเรือเดินเที่ยวชมวัดได้เลยค่ะ แต่ก็ยังเห็นรอยน้ำตามกำแพงโบสถ์อยู่เลย มาเที่ยวตอนเย็นแบบนี้ก็สวยไปอีกแบบใช่ไหมล่ะ แต่ตอนนี้เราต้องรีบเดินทางกันต่อ เพราะยังเหลืออีกสองวัดให้เราไปกันค่ะ
เรามาถึงวัดที่สองแล้วนะคะ ที่นี่เป็นวัดไทยนะ ชื่อว่าวัดสมเด็จ ที่เราไปเมื่อกี้คือเป็นวัดมอญ เราต้องขึ้นบันไดไปทั้งหมด หกสิบห้า ขั้นเลย ไป ลุย
เฮ้ยถึงแล้วค่ะ ถึงแล้ว จริงๆ มันไม่ถึงหกสิบห้าหรอกเนาะ เพราะว่ามันแตก
มันแตก
บันไดมันแตก มันก็ยุบรวมกันเป็นขั้นเดียว ก็คือมันจะสูงหน่อยชันหน่อยก็เดินระวังเนาะ
ใช่
อันนี้เรามาถึงแล้วนะคะ วัดสมเด็จเป็นวัดไทยเนาะ เดี๋ยวให้ดู
ข้างใน
วัดสมเด็จนี้ตั้งอยู่ตรงข้ามกับวัดวังวิเวการาม อย่างที่เห็นวัดนี้ไม่ได้ถูกน้ำท่วมนะคะ เพราะตั้งอยู่บนเนินเขาเราเลยต้องเดินขึ้นบันไดมา แต่ถูกทิ้งร้างไว้เมื่อครั้งย้ายอำเภอสังขละบุรี ภายในโบสถ์จะมีพระพุทธชินราชจำลอง ซึ่งยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์เลยทีเดียว ให้คนมาแวะเวียนกราบไหว้ขอพรกันค่ะ พอออกมาจากวัดสมเด็จ นั่งเรือออกมาสักพักก็จะเจอกับวัดศรีสุวรรณเก่า เป็นวัดของชาวกะเหรี่ยง มีอายุมากที่สุดในสามวัด แล้วก็จมอยู่ใต้น้ำมากที่สุดด้วยค่ะ
ก็เลยตอนนี้ มาเดินตรงสะพานมอญเดี๋ยวจะกลับไปที่รถแล้วก็ไปเที่ยวถนนคนเดินกันถนนคนเดินจะมีทุกวันเสาร์นะคะ แต่เมื่อกี้คุณลุงขับเรือบอกว่ามันเป็นหน้าฝนอะเลยไม่แน่ใจว่าจะมีหรือเปล่าไปลุ้นกันว่าจะได้เดินตลาดหรือเปล่านะคะ เรามาถึงถนนคนเดินแล้วนะคะ
แต่ว่าเราว่ามันออกแนวเหมือนตลาดนัดมากกว่า <laughs> ไม่ได้ไม่ได้เยอะมาก
เออเออคือตลาดนัด
อาจจะเพราะว่าช่วงนี้ซาซามั้งนักท่องเที่ยวแล้วก็ฝนตกด้วย
อืม
เดี๋ยวเดินดูว่ามีอะไรกินบ้างค่ะ
ไป ตอนนี้นะคะเราเดินตลาดเสร็จแล้ว ได้ของกินมาไม่กี่อย่าง มีอะไรบ้างมีไอติม
ไอติม
ใช่มียำ
ขนมจีน
ขนมจีนปลาทู แล้วก็มีข้าวโพด
มีข้าวโพดย่าง มี
มีปลาหมึก
ปลาหมึก อืม ประมาณนี้แล้วก็ไส้กรอก
ปลาหมึกย่างแล้วก็ไส้กรอก
ไส้กรอกอีสานลูกน้อย
เม็ดละบาท ใช่หมูจุ่มเราไม่ได้กินเพราะว่าเรายังไม่กล้าเสี่ยง
เออที่มี มีหมูจุ่มพม่าเยอะมากเลยเนาะ แล้วก็น่ากินด้วยแหละ
ใช่
แต่ว่า
คนเยอะนิดนึง
อืมคนเยอะอะ ก็เลยไม่ได้นั่ง
ใช่แล้วก็โดนฝนไล่นะคะตอนนี้ ฝนตกเดี๋ยวให้ดูไม่รู้มองเห็นไหม นี่ตรงนี้ฝนตก แต่มันไม่ได้แรงมากหรอกแต่ว่าตลาดมันแบบไม่ได้มีร่มแต่ที่จริงมันมีโซนที่กินแบบ เขาเรียกว่าอะไรเป็นกินข้าวเนาะเออเป็นนั่งร้าน
นั่งร้าน เป็นอาหารตามสั่ง
ใช่มีก๋วยเตี๋ยวอาหารตามสั่งอะไรเงี้ยมันก็แบบมีหลังคาแต่เราไม่ได้นั่งกินนะคะเราจะถือของพวกนี้กลับไปกินที่ ที่พักนะคะ ไปวันนี้ก็น่าจะลากันแค่นี้เนาะเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้า ลุ้นกันว่าเราจะตื่นไปใส่บาตรทันหรือเปล่า ไปเรากลับไปที่พักกันเถอะ
นี่เป็นบรรยากาศหน้าที่พักเรานะคะ ตอนเช้ามีหมอกด้วยดูสิ เราเตรียมไปใส่บาตรกันเถอะ
มาทันจ้า อย่างรวดเร็ว
<laughs> เปลี่ยนชุดอย่างรวดเร็ว
ใช่ใช่ อันนี้เรา
อันนี้เรา <laughs> เอาใหม่ อันนี้เราตักบาตรเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวไปเดินเล่นกับชุดมอญที่สะพานมอญกัน ไป
ไปจ้า
ไปดูบรรยากาศตอนเช้าบ้าง เมื่อวานดูตอนเย็นมาแล้วเนาะ ไปดูว่าตอนเช้าแบบจะเป็นยังไง
ใช่
คือตอนเย็นก็ดี ตอนเช้าก็อาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งเนาะ เมื่อกี้เราเดี๋ยวบอกราคาก่อน ที่ตักบาตรเมื่อกี้กลัวไม่ทันก็เลยจอดรถแล้วก็แบบรีบแบบเจอใครก็คือซื้อเลยเนาะ ตักบาตร
ใช่
จริงๆมันมีหลายหลายร้านมากนะ คือลองเดินเดินเข้ามาดู ถ้าใครมาเร็วมีเวลา แต่ของเรามาช้าก็จะแบบ
ใช่ค่ะ
มันก็จะมี เอ่อ ของเราเป็นใส่บาตรชุดละห้าสิบ สิบบาท เออ แล้วก็ค่าเช่าชุดอีก
เช่าชุดร้อยหนึ่ง
คนละร้อยนะคะ เออ เดี๋ยว
เขามีพระตรงนี้ด้วยอ่ะ
ไป ไปดูสะพานมอญ
ไปจ้ะ ถ้าโพสน้องก็คือสู้ไม่ไหวจริง โพสเก่งเวอร์ เจอหมาสะพานมอญ น่ารักมาก คือมาขอถ่ายรูปกับดาราประจำสะพานนะคะ
อันนี้ชื่ออะไรครับ ชื่อน้องอะไรครับ
น้องสมภาร
สมพร อ๋อ กี่ขวบแล้วครับ
หกขวบ
หกขวบแล้ว อันนี้หนักไหม
ไม่หนัก
ไม่หนัก
ไม่หนักหรอ
ลองไหม
<laughs> พี่ลองได้ไหมอ่ะ
หัวต้องนิ่งๆแข็ง
อุ้ย เออมันเบามันเบา
อะไรนะ <laughs> โอ้ยหนักหรอ หนักอยู่นะ หนักอยู่นะ
แต่น้องถือเมื่อกี้ดูเบามากเลยนะ
เออ อันนี้เดี๋ยวให้น้องเขาปะแป้งให้เนาะ เขาบอกว่าไม่ปะแล้วมาไม่ถึงอะ ไปดูว่าจะเป็นยังไง
น้องก็คือมองใหญ่เลย พี่มันคุยอะไรกับใครวะ
<laughs> เดี๋ยว เยอะ <laughs>
ปะอันไหนอะปะลายไหน
อ่ะ
ปะให้หน่อยได้ไหมครับ น้องไม่สนใจฉันเลยอะสนใจแต่กล้องอะ น้องสนใจฉันน่ะ
อันนี้ก็สวย
อันนี้คือแป้งธนาคารเหรอคะหรือ
ใช่ค่ะ
อื
แป้งธนาคารแล้วนะ
ม
นี่แบบที่มีตรามะนาวนะคะ
อ๋อ อันนี้ก็คือแปะหน้าสดเลย เย็นๆอ่ะ อืม ขอบคุณค่ะ
เอ๊ะ
เย็นดีนะ
นึกว่า
เหรอ
นึกว่ารอให้น้องแปะ
<laughs> น้องไม่สนใจหนูอ่ะ
<laughs>
เต้นแล้วเต้นแล้วเต้นแล้วหนึ่ง
อันนี้เราออกมาจากสะพานมอญแล้วนะคะ มาแวะกินข้าวเช้ากันเนาะ เป็นร้านโจ๊กที่อยู่ตรงติดกับสะพานมอญเลยเนาะ เดี๋ยวไปดูว่าเป็นยังไงบ้าง มันมีโจ๊ก มีไข่กระทะ มีไข่เจียวเนาะ เดี๋ยวไปดูว่าเราสั่งอะไรบ้างนะคะ ที่สั่งเป็นโจ๊ก โจ๊กมอญกับ ปลาโกะราดนม แล้วก็น้ำนะคะ แล้วก็มีข้าวไข่เจียวด้วย มาแล้วข้าวไข่เจียว
เขาบอกว่าเป็นได้ข้าวไข่เจียวมอญ
ข้าวไข่เจียวมอญอ่ะโอเค
เราออกมาจากที่พักแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปต่อกันที่ป้อมปี่หรือว่าอุทยานแห่งชาติเขาแหลมนะคะ ไปดูวิวบนอ่างเก็บน้ำนะคะ ไปดูกันว่าจะสวยแค่ไหนนะ ไปถ่ายรูปกัน ไป นี่เราถึงตรงป้อมปี่แล้วนะคะ แล้วก็ซื้อ บัตรค่าเข้ามาแล้ว ก็คือเป็นผู้ใหญ่ คนละสี่สิบบาท เด็กยี่สิบบาทนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นรถยนต์เข้ามาก็คือสามสิบนะ จักรยานเข้าฟรี เขาจะมีให้เข้ามาก็จะมีสองโซน ทางเลี้ยวซ้ายกับเลี้ยวขวานะคะ เหมือนโซนโซนหนึ่งอันนี้มาโซนหนึ่งก่อนมั้ง เลี้ยวซ้ายก็จะเป็นพวกจุดถ่ายรูป จุดชมวิวป้อมปี่นะคะ โซนขวาก็จะมี ไม่แน่ใจว่ามีพวกสะสะพานแขวนด้วยหรือเปล่า เห็นเขาพูดไป แล้วก็ไอ้ตั๋วค่าเข้าเขาบอกว่าถ้าไปตรง ที่เที่ยวในเขาแหลมหรืออะไรเงี้ยค่ะแบบน้ำตกอะไรเงี้ยอาจจะไม่ต้องเสียตังค่าเข้าก็คือโชว์นี้ให้เขาดูคือเข้าได้เลย ไปเราไปดูวิวข้างนอกกัน
อันนี้เรามาถึงสะพานแขวนเปอร์ปี้
เออปีทำไมตรงเนอ
เปอร์ปี้ จริงๆที่นี่เขาบอกว่ามันมันมันเพี้ยนมาจากคำว่าเปอร์ปีเนาะเป็นป้อมปีไม่รู้เพี้ยนได้ยังไงเนาะ
เป็นภาษากะเหรี่ยง
อาจจะแบบเปอร์ปีเปอร์ปีเปอร์ปีป้อมปี
I pray for my homies out there. Please God, give them strength. Please God. I pray. Please God.
โอเค อันนี้เราก็เดินเที่ยวตรงป้อมปี่เสร็จแล้วนะคะ ก็คือ สำหรับทริปสังขละบุรีนะคะ ก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะ อย่าลืม
กดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
กดกระดิ่งให้ด้วยนะจ๊ะ
ใช่ แล้วก็เดี๋ยวต่อจากนี้เราก็จะเดินทางไปที่หมู่บ้านอีตองเนาะ เพื่อไปนอนค้างหนึ่งคืน
ใช่
แต่ว่าก็จะเป็นคลิปหน้านะจ๊ะ อย่าลืมติดตาม
ติดตามด้วยนะ
ใช่
ตอนนี้เราขอลาไปก่อน บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย